ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
หลังจากผมไม่ได้ออกทำงานกับพี่เขานานแล้วครับผมวันนี้ครับ
ครับ
ผมก็เพิ่งมาหาแกเพิ่งกลับมาจากป่าแล้วมาหาแกครับผมหลังจากทุกคนบอกว่าให้ผมมาสัมภาษณ์ประวัติความเป็นมาของพี่พระหรือว่าเขาไปมายังไงถึงว่าเป็นทหารพราน แล้วก็ เขามีแฟนยังมีครอบครัวยังหรือว่าเขาเคยอกหักไหมครับ นี่ครับผมมาหาเขาแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาถามเขาแล้วครับผม นี่แหละครับ ฮัลโหลไอพี่มีพี่น้องเขาบอกว่าให้ผมมาถามพี่ประวัติพี่ไปยังไงมายังไงถึงว่าเป็นทหารพราน
ครับ
นั่นแหละ
ก็
แล้วพี่ก็สามารถเล่าได้นะครับ ที่ว่าเฝ้าให้ อะไรล่ะให้ FC เขา ได้รับฟังหรือได้รับชม
ครับก็ มัน ก็เหมือนมันชอบอะไรครับเพราะเมื่อก่อนเคยเป็นทหารเกณฑ์มาก่อนครับ
อืม อื
เมื่อก่อนนี้ตั้ง
ม
ไปเป็นทหารเกณฑ์ตั้งแต่ ไอ้พศ2500พศ2544นะครับ
โอ้2544 ก็20กว่าปี25กว่าปีแล้วนะ
ครับ ครับ20 กว่าปีนะครับตอนนั้นเป็นทหารเกณฑ์นะครับ
อ่า อ่า
ก็
20กว่าปี
ครับเมื่อก่อนก็อยู่ กรุงเทพครับอยู่ สังกัดไอ้
อืม
กองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่หนึ่งครับมหาเล็กรักษาพระองค์ครับ
อืม โอ้โหเป็นถึงทหารน้ำมันเล็กนะครับทุกคน
ครับหรือว่าร1001รอครับ
อ๋อ
ร1001รอมหาเล็กรักษาพระองค์ครับ
เหรอครับแล้วยุคนั้นเงินเดือนนี่แพงไหมพี่
เนาะเงินเดือนตอนนั้นแค่
อืม
3 เดือนแรกก็ให้1,400ครับ
โอ้โห1,400 สมัยก่อนกับสมัยทุกวันแตกต่างกันนะครับ
ครับ <laughs> แล้วก็มา2,100ครับทีนี้
อืม โอ้โหพี่อยู่ได้นะ
หลังจาก ครับ
อืม
เริ่มใหม่ๆครับแค่ 2,400 เองครับ
เหรอครับ อืม แล้ว การฝึกของเขากับของเรานี่มัน แตกต่างกันไหม
ก็แตกต่างครับเพราะว่า ไอ้ตอนนั้นมันเป็นของ มหาเล็กเขาครับต้องไปเข้าเวรในบางก็อาจจะระเบียบอาจจะมากหน่อยครับ
อืม
ผม แต่ว่าทหารพรานนี่เรามาอยู่ตามป่าตามเขาไงครับ
อ๋ออืม
มันก็เลย อาจจะ ไม่ซีเรียสเหมือน
อืม
ของทหารเกณฑ์ครับ
อืมแล้วการเข้าเวรและการทำระเบียบของเขาเป๊ะไหม
ครับเป้แล้วครับสอง
เนาะแล้วเข้าเวรนี้แบบใส่ชุดเต็มยศหรือว่าแบบ พร้อมที่จะรบหรือพร้อมแบบยังไงแต่แบบเต็มยศหล่อไหมแบบเท่ไหมใส่ชุดของเขา
ก็ เพราะ ดีครับเท่นะครับก็ใส่ชุดรีดทุกวันแล้วครับต้องต้มแป้งรีด
อืม อ๋อ
พอเราไปเข้าเวร
โอ้ อืม
เด็กในวังครับส่วนมาก
อืม
ก็จะไปเข้าไอ้สวนจิตรลดาอะไรประมาณนี้แล้วก็ไอ้พระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับ
อ๋อ อ๋อ
ตรงลานตรงหน้าลานพระรูปทรงม้านั่นนะครับไปเข้าเวร
โอ้ โน
ที่มองไปจะเป็นไอ้พระราชวังใหญ่ๆครับ
อ่า เออ โอ้แสดงว่าพี่เข้าเวรนี่พี่ต้องยืนแบบเหมือนโรบอคอปเหมือนหุ่นยนต์เลยใช่ไหม
ครับ ครับ2 ชั่วโมงเปี้ยครับ
โอ้
<laughs> ไม่ได้ไปไหนครับยืน อย่างเดียวครับ2 ชั่วโมง
อืม เออ แล้ว ฝึกนานไหม
ก็ฝึก45 วันครับเมื่อก่อนเนี่ย
45 วันอ๋อเราโหดไหม
ก็พอสมควรแล้วครับหนักพอสมควรแล้วครับ
เนาะ โอ้
แทบไม่มีเวลาต้องได้ใส่ถุงเท้านอนนะครับใหม่ๆ
เนาะ
เออ
อืม
ก็กลัวไม่ทันเขาตี 5นี่มา ไม่เคยไปเนาะคนใหม่ๆจาก
เนาะ
คน พูดง่ายเหมือนตาสีตาสาเข้าเมืองอะไรครับไม่เข้าใจว่าก็ทำอะไรเช้าก็ปลุกเรียกกันทุกวันเลยครับ
อืม เนาะ
อืม
เออ
ก็กลัวไม่ทันคนเยอะครับ100
แล้ว
กว่าคน
พี่
165 คน
พี่ปลดปีไหนปลดออกจากทหาร
มี 45ครับผมไปปีเดียวครับเพราะว่าผมสมัครไป
อ๋อ
เป็น
45
ครับไปเป็น44แล้วก็ปลด45ครับ
อ๋อปลด45
ครับ
แล้วหลังจากพี่ปลดทหารเกณฑ์แล้วพี่นึกไปยังไงมายังไงถึงอยากเป็นทหารพรานต่อ
ก็ เห็นเพื่อนเขามานั่นแหละครับเห็นเพื่อนเขามาก็มาสมัครก็ทีแรกไปสมัครดูซีซีที่วัดควรนั่นแหละครับไป test ร่างกายที่โน่นก่อน
อ่า อืม
ไปสมัครไอ้ส่งใบสมัครมาทางไปรษณีย์ให้เขาแล้วก็เขามี
อ่า
ไอ้ใบเรียกไปครับให้มา test ร่างกายก็ลงมา
อ่า
test ยืดพื้น sit up เสร็จ หนาวสั่นครับไข้ขึ้นมาลาเรียกินครับ
อืม เนาะ
ไปวิ่งไม่ได้ครับวิ่งได้12 นาที
อืม เออ
ตอนนั้นวิ่งไม่ไหวแล้วก็กลับไปถึงบ้านก็ไปเข้าโรงพยาบาลเลย
อ่า
เป็นไข้มาลาเรีย
อื
เชื้อมาลาเรียขึ้นมันเพราะว่าเชื้อมาลาเรียมันจะไม่หายขาดครับ
ม เนาะ อ่า
เวลาร่างกายเราอ่อนแอมันก็จะ ขึ้นมาพอช่วงนั้นไข้มาลาเรียระบาดครับไม่มีไอ้ยา
อืม
มีภูมิคุ้มกันครับไม่ได้ฉีดยา
อืม
ไม่เหมือนทุกวันนี้ทุกวันนี้เขามียาป้องกันแล้ว
นะครับ แล้วพี่ไปยังไงมายังไงถึงได้มาอยู่หน่วยทุกวันนี้
ก็นั่นแหละครับก็พวกพี่ๆนะครับพี่ๆน้องๆเข้ามา
อ๋อ
เห็นหลายคนครับที่บ้านผมมาเยอะ
ครับ
มาเป็น 10 คนครับ
อืม อ่า
โอ้มาเยอะช่วงนั้น
อืม
แต่ทีนี้เขาก็นี่แหละครับพี่ชายโทรบอกว่าเขารับสมัครอีกแล้ว
อืม
ก็เลย ก็ไปฟิตร่างกายมาแล้วครับค่อยมาวิ่งใหม่มา test ร่างกายใหม่ก็มา
อ๋อ อื ม
test ร่างกายแล้วก็เขาประกาศชื่อ ก็มีชื่อกับเพื่อนเขาแหละครับ
อ่า
มีชื่อ โอ้ก็ไม่คิดว่าจะได้ครับมาวิ่งเอาเฉยๆ
อืม
ไม่ได้ติดต่อใครไม่ได้อะไรก็มาสมัครแล้วก็วิ่งเลย
นะครับ อ่า
test ร่างกายอย่างเดียวครับ
อืม แล้ว อันขออนุญาตถามพี่หนึ่งแล้วอันนี้สามารถคุยได้นะสามารถเปิดเผยได้สามารถมันเป็นเรื่องอดีตนะ
ครับ
พี่รักครั้งแรกพี่นั้น อะไรล่ะรักของครั้งแรกของพี่นั้น พี่เป็นรักใครที่ไหนอย่างไรเคยอกหักไหมเคยมีความรักกับเขาไหม
ก็ไม่มีนะครับผมก็ได้แฟนคนนี้คนแรกเลยครับก็จีบตั้งแต่เรียนมัธยมด้วยกันครับเขา
โอ้โห
อยู่ม.1ผมอยู่ม.4ครับ
เนาะ
จีบตั้งแต่นู่นเลยครับแฟนครับ
แสดงว่ารักครั้งแรกสมหวังเลย
ครับ
โอ้
ยามเลยครับ
แสดงว่า เจอรักแท้นะ
ลูกสามนะครับผม
โอ้ลูกสามแล้วนะครับ
ลูกสามคนครับ
เนาะ
ชายสองหญิงหนึ่งครับ แน่
โอ้แน่นอนจริงๆหัวใจคนนี้ <laughs> หน้าตาเขาดีด้วยนะพี่พระ แล้ว พี่มาสมัครทหารตั้งแต่ปีไหน
อ๋อผมมาสมัครตั้งแต่ ปี53ครับ
53
ครับ แต่ก็ นั่นแหละครับไปเทสร่างกาย ก็ไปฝึกก็ฝึกโน่นครับที่เขานาคานะครับ
อืม
ฝึกจบก็มา ขึ้นกองร้อยเลยครับทีนี้
ปี53
ครับ
รวมมัน53 54 55 56 57กี่ปีแล้ว10 ปี
13 ปีแล้วครับ
13 ปีอ๋อ13 ปีนี้ตั้งแต่เป็นมา แรกๆปี53ถึงทุกวันนี้พี่เคยมีแบบเหตุการณ์แบบไหนระทึกไหมสักครั้งไหมเคยพอเล่าให้ได้ฟังไหม
อ๋อมีระทึกก็มีไอ้นี่แหละครับ
อืม
ที่โอ้มันมี เคสที่เขาโดนระเบิดนั่นแหละครับ
เนาะเราเล่าให้ฟังหน่อยพี่
เขา เพราะว่าเขาโดนระเบิดที่ ไอยรุตนั่นแหละครับทางเข้าไอยรุตที่ว่าก็แสดงความเสียใจกับ
อืม
ทั้งสองคนด้วยครับที่โดนระเบิดครับที่เขา
อืม อ๋อ
ผู้เสียชีวิตนะครับ
อืม
ระเบิด
เนาะ
สองคนครับ
สอง
ครับแล้วก็บาดเจ็บอีกคนหนึ่งครับโดนเข้าตา
อ๋อ อ่า
ตาบอดครับตอนนี้ก็เกษียณ กลับบ้านแล้วครับพอตาโดนสะเก็ดระเบิด
อืม
ตาบอดคนหนึ่งครับ
อืม
แต่ว่าเสียชีวิตสองคนครับ
อ๋อ
ก็มัน ก็มี มันก็มี ชาวบ้านเขามาเตือนแล้วครับว่า ห้ามให้ทหารนี้ออกไปข้างนอก3 วันนะครับ
อืม
เขาก็มาบอกเตือนก็คือฐานผมนี่มันเป็นฐานย่อยครับ
อ่า
อยู่ฐานไอมูซี
อ๋อก็คือปีนั้นเขาจะแบ่งเป็นฐานย่อยสองฐานจากกองร้อยมาเป็นฐานย่อยนะครับ
ครับ ครับเขาแบ่งนั่นแหละครับ
อ่า
ก็ผมนั่งเข้าเวรอยู่ครับ นั่งเข้าเวรประมาณ ผมออก บ่าย 3ครับ ออกเวรวันนั้นเข้าเวรตั้งแต่เที่ยงมันจะเข้าคนละ3 ชั่วโมงครับวันนั้น
อืม
ออกเวร เข้าตั้งแต่เที่ยงถึงบ่าย 3บ่าย 3ออกปุ๊บ แล้วทีนี้ครูนั้นเขาจะเลิกเรียน บ่าย 3:30ครับ
อืม
แล้วอสก็จะมารับแล้วก็ รอพอครูไป
อืม
แต่วันนั้นก็คือชุดกองร้อยเขาโทรไปบอกว่าให้มาเอาข้อมูลชาวบ้าน
อ่า
เออ ข้อมูล ชาวบ้านเขาโทรไปบอกมันว่าเขาลวงนะครับไม่รู้ว่าจะเล่นครูเล่นอสหรือว่า
อืม
เล่นทหารพรานครับ
อ่า
วันนั้นน่ะ
อืม
มันก็ไม่รู้เขาก็มา พอจังหวะครูเลิกเรียนอสก็รับ
อืม
ทหารก็อยู่ด้วยทีนี้
อ่า
ทหารเห็นครูจะออกมาทหารเลยขี่รถออกไปก่อน
อืม
ขี่รถนำหน้าไปเลย
อ๋อก็คือจังหวะนั้นเป็นรปภครูก็คือ
ครับจะกะว่าจะกลับแล้วก็จะรอครูกลับเลย
อ๋อ
ครับ
อืม
มันก็ไม่รู้ว่าเขาจะเล่นใครดี
อ่า
มันมาพร้อมกันเลยแล้วก็3 คันนี่กลับพร้อมกัน
อืม
แต่ว่ารถ ของ ทหารนี่ขี่ไป จอดตรงแยกพอดีตรงที่ระเบิดเลยตรงเสาไฟเลย
อ่า อืม
เขาก็กดระเบิดครับวันนั้น
อ๋อ
หลังคาไปหมดเลยหลังคารถ แต่ทีนี้เสาไฟฟ้าล้มไป ทับรถครูอีก
ขับรถ อืม
ถมล้มไปทับตรงท้ายรถ แต่ว่าดีรถแกยังวิ่งได้อยู่ถูกเฉียดแล้วก็วิ่งต่อไปเลย
อืม
รถครูก็วิ่งออกไปเลยอสก็เบรกอสเบรกอยู่ข้างหลังถอยรถ
อ่า
กลับแล้วก็ยิง เขาระเบิดปุ๊บเขาก็ยิงใส่
อืม ยิงอัดยิงอัดกอส
ยิงอัด ยิงอัด ไม่ยิงอัดรถทหารพรานเลย
อ่า
เพราะมีคนนั่งข้างหลังอยู่5 คน
อืม
นั่งข้างหน้า2 คนนั่งหลังอีก5 คน ก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บอยู่3 คนนั่นแหละครับ
อ่า
ก็อีกคนก็หูหนวก
อืม
อีกคนก็บาดเจ็บเล็กน้อยครับแต่หูอื้อเหมือนกันครับหูหนวก2
อืม
คนนี้ไม่ค่อยได้ยินเลยเรียกก็ไม่ได้ยินนี่ยังอยู่อยู่ครับ
อืม
ยังอยู่
เดี๋ยวครับ
ที่กองร้อยอยู่ครับ
อ่า
แกพูดเบาๆแกไม่ค่อยได้ยินต้องพูดดังๆครับ
อ่าก็คือว่าแรงดันของระเบิดมากระแทกแก้วหูทำให้หูอื้อพูดอะไรก็ไม่ได้ยินใช่ไหมตอนนี้
ครับ
ได้ยินอยู่แต่ต้องพูดเสียงดังนิดนึง
ได้ยิน
อ๋อ
แต่เขาก็มาเตือนนะครับแต่ว่าเขาเตือนอยู่ที่ ฐานย่อยครับแต่ฐาน หลักเขาไม่รู้
อืม
ก็คือได้ยินชาวบ้านเขามาบอกว่าห้าม ชุดทหารนี่ ไปเดินลาดตระเวนภายใน3 วันนี้ห้าม เดินเข้าป่าเดินอะไรเขาไม่ให้ไปเขาไม่ให้ไปไกล
อ๋อ อ๋อ
ประมาณนี้เขาบอก
อืม
เขาว่าเห็นว่าเขาว่ามี เสือแม่ลูกอ่อน
อ่า
เขาบอกว่ามีเสือแม่ลูกอ่อนลงมา
อืมอืม
อยู่เชิงเขาเขาว่า เขาให้ระวังเขาว่าเขาบอก
อ่า
อะไรเนี่ย
แต่ว่า จัง
12 คนนี่ครับ
อ๋อ
พอ
อ่า
ชุดมันมี18 คนเขาพัก6แล้วก็เหลือ
อ่า อืม
ตอนนั้นเพราะมันเป็นฐานย่อยครับคนไม่เยอะ
อืม
ก็เลยเขาก็ขึ้นรถไป
ครับ
4-5 คน
อ่า
แล้วก็มีชาวบ้านอะไรไปด้วยพวก ผู้นำหมู่บ้านอะไรเนี่ยครับเข้าไปด้วยหลายคนครับ
อืม
ก็เยอะอยู่ครับ ก็เอาชุดทหารไปด้วย
อ่า
เข้าไปก็พวกนี้ก็ ไม่กล้าเดินเร็วนั่นแหละครับกลัวลูกซ้อนอีก
อืม
อส.ก็จอดรถข้างนอกครับ เพราะพวกนี้เขายิงตอบโต้พวกที่โดน พวกที่ไม่เจ็บไม่อะไรเขาก็ยิงตอบโต้ไป พวกโจรก็วิ่งหนีเข้าป่าไปครับคนร้ายก็วิ่งหนีเข้าป่าไป
อืม
แต่ว่าก็สูญเสียนะครับ สูญเสียไป2 คนครับรอบนั้น ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวเขาด้วยครับ
อ๋อ โอ้ที่ว่าก็คือเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกับผมใช่ไหม
นั่นแหละครับนั่นเลย
อ๋อเออปีนั้นใช่ไหมจำได้จำได้
ชื่อชัยนั่นนะครับ
อ่าเพื่อน
พี่ชัย
อ๋อก็คือเป็นรุ่นเดียวกันกับผม
ครับ
อ่า
แล้วก็อีกคนเป็น
อืม แล้ว พี่จะคิดเป็นแบบนี้เหรอเอ้ยพี่จะคิดว่าพี่จะมาเป็นทหารแบบนี้นานไหมหรือว่าพี่จะเป็นไปเรื่อยๆจนที่จะเกษียณหรือว่ายังไง
ก็
อืม
ยังไม่รู้นะครับก็เป็นเรื่อยๆนะครับรับใช้ชาติไปก่อนครับ
อ่า อ๋อ
อนาคตยังไม่รู้ยังไม่แน่นอนครับแล้วก็ทำงานไปเรื่อยนะครับ
อืม อ่า
ยังไม่รู้ยังไม่แน่นอน
อ๋อ สุดท้ายนี้ขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รอรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมเอาพี่
ครับผมครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพรานบ้านๆด้วยครับผม ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ